โอเคครับก็สวัสดีกันนะครับพบกับ NayGameMerCh กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา วิ่งจับไมล์กันนะครับ เจ้าตัว KSR นะครับ เนี่ยครับ KSR เราจะลองนั่งขับก่อนนะครับ นั่งขับนะครับ เนี่ย โห ตกร้อยสาม ผมว่าร้อยสาม เดี๋ยวเราลองไปเส้นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นตรงนั้นก่อน ร้อยสามครับ ทางยกแล้วนั่งขับ เราลองหมอบนะครับ ออกยกอ่ะ โหร้อยห้าแล้ว เกือบเกือบร้อยห้านะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ